สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่าน ชาวลัคนาราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายน ตำแหน่งตัวตนของชาวลัคนาราศีสิงห์เดือนนี้ เป็นเดือนมรณะหนักมากๆเลยนะคะ ชาวสิงห์ ความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ แม่หมออ้อยเป็นห่วงเลยนะคะ เดือนนี้ดาวพระเกตเข้าการเงิน เริ่มใช้เงินเป็น แต่ความต้องการมันมี ปีนี้นะคะสิงห์สร้างหลักได้ไม่ต้องห่วง ห่วงอย่างเดียวคือเรื่องสุขภาพ ชาวลัคนาราศีสิงห์สุขภาพไม่ควรประมาทนะคะ อาจมีบางสิ่งบางอย่างซ่อนเร้นอยู่ ต้องเคลียร์ต้องจัดการต้องแก้ไข สุขภาพของชาวสิงห์ต้องรีบรีเช็คหน่อยนะคะ อย่าประมาทรักษาทันจะได้ไม่บานปลาย หมออ้อยเตือนย้ำเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเลยค่ะ การงาน ชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวมฤตยูเข้าการงาน งานจะเยอะมาก ปีนี้เป็นปี popular สำหรับคนทำงาน ส่วนคนที่มีเจ้าของเป็นเจ้าของกิจการ ปีนี้การงานคึกคักค่ะ ได้กำลังใจตัวช่วยพิเศษจากคนรอบข้างมากมาย สิงห์ห่วงอย่างเดียวคือเรื่องสุขภาพนะคะในช่วงเดือนมีนาคมนี้ การเงินมีเข้ามาให้ใช้ตลอด ขยันหาขยันใช้ มีโมเมนต์ของความฟุ่มเฟือยอยู่นะคะ มีเงินเข้ามาตลอด หรือได้โชคลาภเข้ามาทางด้านอื่น ก็สามารถที่จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปได้ ความรัก ชาวลัคนาราศีสิงห์สำหรับคนโสด เสาเล็งลัคนา ไม่อยากมีคู่เลย อยากอยู่กับตัวเอง ไม่อยากคบใคร มาผูกมัดมันรู้สึกรำคาญ คนมีคู่ ดาวปัตตนิ ดาวเสาเล็งลัคนามาจากเรือนอริ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นห่วงคู่มาก ไม่รู้มันเกิดขึ้นด้วยเหตุอันใด ความห่วงใย ห่วงหาอาทร จากที่เคยทะเลาะกันก่อนนี้ ห่วงคู่มากๆ แพ้ความดี แพ้การที่คู่คอยดูแล ห่วงใยเอาใจใส่ เอื้ออาทรรักกันมากขึ้น รักสุขภาพ ห่วงใยคู่ของคุณมากขึ้น ขอแสดงความยินดีเลยนะคะ ห่วงคู่ดีกว่าห่วงคนอื่นค่ะ สรุปแล้ว ชาวลัคนาราศีสิงห์ทำงานหนักมากเลยนะคะ เหนื่อยมากแต่มีความสุข เลข4ดาวพุธในการดำเนินชีวิตก้าวมั่นเดินเต็มเท้าหนักหน่วง เข้มแข็งดวงเปิดค่ะขึ้นแล้วก็ขึ้นให้สุดๆเลยนะคะช่วงมีนาคมนี้เป็นช่วงเปลี่ยนแปลงชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์โครงสร้างทุกอย่างจะสำเร็จงานเงินบ้านมาอยู่รวมกัน12 ปีเกิดขึ้นครั้งเดียวกรกฎาคมนี้นะคะที่ฐานจิตขอเลยค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างแน่นอนและก็สำเร็จสมหวังด้วยนะคะแต่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องไปเสริมดวงชะตาแก้เคล็ดดวงชะตาประจำเดือนมีนาคม 2566 2023 ด้วยนะคะร่วมบุญถวายเสื่อค่ะนะคะร่วมบุญถวายเสื่อที่นั่งอาสนะสงฆ์ที่เขาทำปฏิบัติธรรมนะคะที่วัดที่กันดารแหมมาสไตล์ของราศีมิถุนนะคะ ราศีสิงห์นะคะต้องเล็งด้วยละคะก็เจาจงนะคะต้องเป็นวัดที่กันดารนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์ไปแก้เคล็ดนะคะประจำเดือนมีนาคม 2566 หมอขอฝากคลิป 12 ราศี ในช่อง YouTube มาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาทาง TikTok ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะติดตามชมได้3ช่องทางวันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีทุกสัปดาห์ช่วงเวลา 19.00 น. ถึง 20.00 น. 1 ชั่วโมงเท่านั้นขอ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสนใจดูดวงชะตาส่วนตัวได้ที่ ID punyawat.oil โทร 098-8556364 สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านขอความผาสุกเกิดขึ้นในจิตใจท่านเจริญในศีลในธรรมมหาอริยทรัพย์ทั้งหลายทั้งปวงจงบังเกิดขึ้นแก่ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านทุกคนเทินสวัสดีค่ะ